สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ ตรีพงษ์พันธุ์ค่ะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ สาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ ก็จะมาพูดถึง ความรู้สึก ของการที่ได้ทำงานทั้ง 4 ชิ้นของอาจารย์กฤษณะทองแก้วค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นการเขียนจดหมายค่ะ ให้นักศึกษาเนี่ยเขียนจดหมายหาผู้ปกครองที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยเขียนจดหมายตอบกลับมาค่ะ ก็ การเขียนจดหมายนะคะ ก็จะเป็นการเขียนจดหมาย บอกความรู้สึกที่ไม่กล้าพูดตรงๆกับแม่ ได้ ขอโทษในเรื่องที่เราไม่กล้าที่จะคุยนะคะ แล้วก็ให้แม่เนี่ยเขียนตอบกลับมา รู้สึกว่าทำให้สนิทกับแม่มากขึ้นค่ะ ได้พูดคุยได้ รู้ความรู้สึกที่แม่ไม่กล้าพูดกับเราตรงๆ โดยการเขียนจดหมายนะคะ ในสมัยนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รับความนิยมมากค่ะ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคะ ที่คนเนี่ยก็จะเขียนจดหมายส่งกันไปส่งกันมานะคะ สมัยนี้เนี่ยเราจะมีสื่อต่างๆที่ว่า สามารถพูดคุยกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยตัวหนูเองเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกับแม่ ไม่ได้ พูดคุยในเรื่องต่างๆกันขนาดนั้นค่ะ เราจะพูดในเรื่องที่แบบจำเป็นที่จะต้องคุยเฉยๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้ คุยในเรื่องส่วนตัวกันมาก เพราะเรื่องได้การเขียนจดหมายไปมาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าได้คุยกับแม่มากขึ้นค่ะ แล้วก็เริ่มสนิทกับแม่มากกว่าเมื่อก่อนแล้วค่ะ ค่ะ ส่วนงานชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นการถ่ายรูปครอบครัวค่ะ โดยของหนูเองนะคะ ก็คือพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันค่ะ ก็เลยจะต้องถ่ายของแม่ ครอบครัวแม่ฝั่งหนึ่งแล้วก็มาถ่ายกับครอบครัวพ่อนะคะ ส่วนถ่ายกับครอบครัวแม่เนี่ยฝั่ง ตาเนี่ยก็ได้เสียไปนานแล้วค่ะ ก็เลยจะเอาเป็นรูปภาพมาถ่ายแทนนะคะ ก็จะถ่ายรวมกัน4คนก็จะมีหนู ยาย ตา แล้วก็แม่ค่ะ ส่วนฝั่งพ่อนะคะ ก็จะเป็น ด้วยความที่ว่าพ่อกับแม่แยกทางกันนะคะ ก็จะไม่ได้เจอฝั่งพ่อเลย อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะคะ ที่มาเจอครอบครัวฝั่งพ่อ ค่ะ ครอบครัวฝั่งพ่อนะคะ ก็จะ มี ปู่ย่าพ่อแล้วก็มีอานะคะ แล้วก็มีตัวหนูด้วย ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับ ปู่กับย่านะคะ ก็จะ พอได้หายคิดถึงกันนะคะ ก็ไปทักทายกัน ค่ะสำหรับการถ่ายรูปครอบครัวนี้นะคะ ก็จะได้เอามาเก็บไว้ดูนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นกรอบรูปมาตั้งไว้ดูได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่จะมาถ่ายรูปรวมกันหลายๆคนแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้หายคิดถึงเวลามาเรียนนะคะ ก็จะเก็บไว้ดูเผื่อถ้า มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในรูปที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีรูปเขาที่ว่าถ่ายด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาไว้ดูค่ะ ค่ะสำหรับงานชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นการไปเรียนต่างมหาลัยค่ะซึ่งตัวหนูเองนะคะก็จะไปเรียนกับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะโดยไปเรียนกับพี่ๆปี3คณะครุศาสตร์ค่ะสาขาคณิตศาสตร์ค่ะ ก็พี่ๆเขาจะเป็นพี่โดยเพื่อนเนี่ยจะติดต่อไปทางรุ่นพี่ที่รู้จักนะคะก็จะไปด้วยกันห้อง1กับห้อง2นะคะรวมๆประมาณ10คนได้นะคะ โดยเพื่อนติดต่อไปเนี่ยพี่เขาก็ใจดีมากเลยค่ะไปคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์ที่นั่นก็ใจดีมากๆเหมือนกันเลยค่ะอาจารย์ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นเลยค่ะแล้วก็ก่อนกลับเนี่ยอาจารย์ก็มีของขวัญให้คนละชิ้นเป็นจิ๊กซอว์นะคะ เอามาไว้ต่อเป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะโดย ประโยชน์ที่ได้นะคะก็จะได้ไปเห็นทางมหาลัยว่าเขาเรียนกันยังไงเขาอยู่กันยังไงนะคะโดยของพวกหนูเนี่ยไปกันแต่งตัวแบบ ครบเต็มชุดเลยค่ะติดเน็ตใส่คัชชูใส่ชุดนักศึกษา กระโปรงทรงเอ ส่วนของเขานะคะจะเป็นการแต่งตัวที่แบบเรียนสบายๆใส่เสื้อ เสื้อกางเกงได้เลยค่ะไม่ต้องแต่งชุดนักศึกษาเต็มยศแบบพวกเรา ค่ะโดยพี่ๆในห้องที่ไปเรียนด้วยนะคะพี่ๆสาขาคณิตปี3เนี่ย พี่ๆเขาก็น่ารักมากๆเลยค่ะพูดคุยเป็นกันเองกับพวกเราแล้วก็ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยค่ะ ให้คำแนะนำให้เวลาสงสัยอะไรแล้วก็ถามพี่เขาเนี่ยพี่เขาจะตอบแบบเต็มใจนะคะแล้วก็ให้ความรู้ให้คลายข้อสงสัยของพวกเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะโดยวันที่ไปเรียนวันนั้นนะคะโดยอาจารย์เขาเนี่ยมีประชุมค่ะตอนแรกจะยกคลาสพี่เขาแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าพวกเราติดต่อไปก่อนแล้วนะคะอาจารย์ก็เลยมาสอนเพื่อที่ว่าจะได้มาพูดคุยมาพบปะกับ น้องๆต่างมหาลัยที่จะไปเรียนด้วยนะคะซึ่งอาจารย์เขาน่ารักมากๆเลยค่ะอาจารย์นะคะก็จะได้มีการพูดคุยกับพวกหนูเป็นกันเองนะคะแล้วก็มีการให้คำแนะนำต่างๆตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆของพวกเรานะคะ ค่ะสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นที่4นะคะก็จะเป็นการให้ไปเป็นคนเก็บขยะไปเป็นขอทานหรือว่าคนจรจัดที่ว่านอน เร่ร่อนไปเรื่อยนะคะของหนูหนูจะเลือกเป็นการไป เก็บขยะค่ะ เป็นคนเก็บขยะ ก็สถานที่นะคะก็คือริมน้ำตาปีค่ะ โดยไปกับเพื่อนอีก3คนนะคะ รวมตัวหนูเองก็เป็น4คนที่ว่าไปเก็บขยะด้วยกัน ค่ะ โดยวันที่ไปเก็บขยะนะคะ วันนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีงานกาชาดพอดีค่ะ ซึ่งคนเนี่ยก็จะเยอะมากๆเลย เขาก็จะซื้อของแล้วมานั่งกินแถวริมน้ำกันนะคะ แล้วพวกหนูเนี่ยก็จะแต่งตัวเป็นคนเก็บขยะนะคะ แล้วก็ทาตัวเป็นแบบให้สกปรก ทาด้วยถ่านนะคะ คนเนี่ยก็จะมองเยอะมากๆเลยค่ะ เวลาเดินไปไหนเนี่ยคนก็จะมอง เราก็จะค่อนข้างอายค่ะ แต่ว่าก็ ยิ้ม ค่ะ แต่ว่าก็เขินนะคะ แต่ก็ต้องทำเก็บขยะไป ค่ะ การเก็บขยะนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาเก็บขยะนะคะ เพราะว่าขยะเนี่ยมีทั้งเหม็นทั้งเน่ากลิ่นมันเหม็นมากๆเลยค่ะ ตอนที่ว่าไปเก็บเนี่ย แต่ว่า คนที่เขาเก็บขยะอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ที่เขาเก็บเป็นอาชีพเนี่ย เขาก็จะต้องดมกลิ่นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ค่ะ คนเก็บขยะที่เขาเก็บเป็นอาชีพแล้วนะคะ เขาก็จะต้องเดินไปเก็บขยะตามที่ต่างๆนะคะ ตากแดดตากฝน ซึ่งสภาพอากาศของแต่ละวันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ร้อนๆไปบวกกับขยะที่มันเหม็นๆนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาต้องทำนะคะ เพื่อที่จะเอาขยะพวกนี้เนี่ย สิ่งที่เรามองว่าเป็นขยะไปแลกกับเงิน เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะคะ มาเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งทำให้เราเห็นนะว่าเขาว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก็ทำให้เรานะคะได้เข้าใจความรู้สึกของบุคคลเหล่านั้นค่ะ โดยที่เราเนี่ยได้สัมผัสความรู้สึกนั้นจริงๆค่ะ โดยไม่ได้ถามหรือว่าสอบถามอะไรความรู้สึกของเขานะคะ แต่เป็นการที่เราได้สัมผัสจริงๆเลยค่ะ